สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องชินโจมอเตอร์คอร์สนะครับ พาท่านผู้ชมกับสนาม รักษาสกุลครับ ของอดีตท่านสจ ยงยุทธรักษาสกุล อำเภอ บางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ มาพบกับ BEN 10 ครับเบอร์10ครับ ครับดุดันมากครับจักริดครับ สุขศรีไพศาลครับหรือ BEN 10 เบอร์10ครับ เป็นนักกีฬาที่แข็งแรงมากครับหายจากการบาดเจ็บมาท่านผู้ชมดูครับ หุ่นนี่ หุ่นนักรบทหารอเมริกันเลยครับ หน่วยนาวิกโยธินเลยหุ่นแบบนี้ครับท่านผู้ชม แข็งแรงมาก ชินโจเอา KTM รถแข่ง ไปซ้อมโชว์ครับ โจโจ้ร็อกช็อปตั้งโชคมาให้ครับ อย่าเพิ่งโดนครับจินโจครับ ดูลายไปก่อน อึ๊บ เดี๋ยวดูรอบหนึ่ง BEN 10 จะใช้เวลาเท่าไหร่ครับ เป็นไงจินโจ
เหมือนเดิม โทรหาคนนั้นเลย
โอเคโอเค ชินโจใช้ KTM ซ้อมครับ โอ้โชคดูโชคครับดูล้อหลัง ดูโชคหลังให้พี่หน่อยดูโชคหลัง ดูโชคหลังดูโชคหลัง เราเรียกมาดูเพิ่งโดนนี่เล็ก ต้องให้เขาโดดแล้วจะได้รู้ โดดเลยมั้งไม่โดดยังไม่โดด จุโดนครับไม่โดดแล้วครับออกมาแน่นอน โอเคครับเดี๋ยวเซตโชคใหม่ครับท่านผู้ชม
รีบโทรดิเร็ว มันจะได้ลอง
เรียบร้อยโดนนิดนึงโดนครับ
ยันเลยโจ
ยัน โอเค
อันนี้ไว้เกินพี่บอกแล้ว
โอเค
เต็มเลยเนี่ย
โอเค สีตุโลนะ โอเค